เนี่ยค่ะตะยืนเฝ้าหน้าประตูเลยนะคะ ดูใบบุญนะคะใบบุญดีใจ มายกขาขึ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่อง PlaiMam Channel ค่ะ นี่พบกับเรานะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ พาตุตะใบบุญออกไปเดินเล่นนะคะ
ออกกำลังกาย
เดินออกกำลังกายก่อนนะคะ ดูเปิดประตูไม่ทันนะคะ ออกมาก่อนเลยนะคะ
โอ้ยตุ๊กตา จะรีบไปไหนตุ๊กตาจะรีบไปไหน
ไปก่อนเลยนะคะ
มา
พาไปเล่นนะ มาแล้วมาแล้วพาไปเล่นบอลแล้วปกกี้พาไปเล่นแล้วนะคะ เล่นลิงชิงบอลนะ <laughs> มาเล่นบอลออกกำลังกายกับน้องใบบุญกันนะคะ เตะบอลกันนะคะอุ้ยเร็วนะคะเร็วมากเลย
แม่อยู่ไหน
รู้แม่อยู่ไหนแม่ไม่เห็นแม่เลย
ไหนอยู่ไหน ไปไหน เอาบอลก่อนไปไหนเอาบอลก่อน
<laughs> ไม่ไหววิ่งมาแล้วนะคะไม่ไหววิ่งไม่ไหวแล้วนะคะห่วงกินนี่ลูกมาเล่นแล้ว
ดูเลี้ยงดูเลี้ยง
โอ้ เร็วเร็วเร็วมากนะคะ ดูลูกบอล แหวนตะเตะแล้วนะลูกบอล โอ้สงสารลูกบอลจังเลยนะคะ ตะเตะเลยนะคะ
สนุกสนุก ทำไมมันสนุกกันอย่างนี้เด็กคนนี้ทำไมมันสนุก
ลูกบอลหายเลย
ดูสิทำไมมันสนุกจังเด็กคนนี้นี่ ดูสิ
โอ้ย เล่นเลย
สนุกมากดูสิ ไหนมันสนุกจังนี้นี่
เล่นบอลแบบทุ่มเทมากเลยนะคะ แตกแล้วไม่อยู่
ทำไมมันสนุกจังเด็กคนนี้นี่ ดูไหน ไหน ไหนอยู่ไหน
อ๋อแตกแล้วพ่อไม่อยู่หรอก
ไหนอยู่ไหนไหน ทำไมมันสนุกจังเด็กคนนี้นี่ ไหนไหนโอ้ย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 หนุกโอ้ยหนุกมากโอ้ยหนุกมากพ่อนัวหนุกมากพ่อโอ้ยโอ้ย โอ้ยแตกแล้วแตกแล้วจริงๆด้วย
ไม่อยู่นะไม่อยู่แตกเลยนะ
แตกแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไหนเต็งเลยโอ้ยดูเลี้ยงด้วยโอ้ยดูเลี้ยงหลบด้วยโอ้ยเลี้ยงบอลเก่งมากเลี้ยงบอลเก่งมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไหน โอ้ยโอ้ย ดูล้มดูล้ม โอ้ยโอ้ยถอย โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย
<laughs> ลูกบอลตัดแต่แล้วนะคะแบนตัดแต่เลยนะคะ ไม่อยู่นะใบบุญเล่นแรงนะคะ
ดูไม่ยอมไม่ยอมให้แย่งไหนไหน
ดูมีหลบมีหลบ
ดู ดูหลานดู หลังทับมาเลยดูหลาน ดูสิไหนไหน ดูสิ ดูสิ ดูสิหลานดูสิ ดูนอนทับไว้ไม่ให้คนได้เล่นดูสิดูคนแย่งดูสิมันอนุกอะไรขนาดนี้ดูสิดูสิ มันเป็นหมดแล้วบอล ดูสิมันเก่งด้วย มันเก่งด้วย โอ้ยเก่งมากเลย คนนี้เก่งมากเลยคนนี้ อุ้ย สนุกมาก สนุกจริงเลยคนนี้ไหนไหน ไหนบอลแบนหมดแล้วไหน ไหน
นี่มาดู
ไหน
เล่นบอลระหว่างพ่อกี้กับใบบุญนะคะ
ดูดิ ไหนบอลอยู่ไหน ไหนอยู่ไหนไหนบอลอยู่ไหนไหนนั่งทับแล้วไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อกี้ไม่มีสิทธิ์ได้ลูกบอลเลยนะคะ <laughs> ตุตะของเราครองลูกบอลไว้
ดูสิดูสิ
ดูพี่กัน
ลงแล้วยังไม่ยอมอีก ลูกไม่ไหวน้ำหนักตัวไม่ให้น้ำหนักตัวไม่ให้ โอ้ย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  น้ำหนักตัวโอ้ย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 เกิดอุปสรรคโอ้ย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 ดูสินั่งทับไว้กลัวคนแย่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ๊ตาโอ้ยเสร็จ เสร็จโอ้ยดูสิไหน สงสัยจะรั่วครับพี่น้องครับไหน ดูสิ
น่าจะรั่วนะ <laughs> แตกไง เลยเอาจริงเอาจังมา <laughs> ไอ้บุญ
ดูสิไม่ให้ดูสิ้
โอ
ดูสิ
มันเป็นอาการยังไงไอ้บุญ
โอ้มีการเลี้ยงหลบด้วยมีการเลี้ยงหลบด้วยดูสิดูเลี้ยงหลบด้วยนะดูสิไหนมีสับขาหลอกด้วยไหน ไหนไหนไหน โอ้ยลูกบอลไปแล้วพี่น้อง เอาลูกบอลมา
นี่ไม่อยู่แล้วลูกบอล นี่เล่น
ดูสภาพลูกบอลครับดูสภาพลูกบอลตัวนี้อุ้ยเล่นหายไปแล้ว ดูไหนไหนไหน ดูสภาพลูกบอลครับตอนนี้ครับ ดูไม่ได้เลยครับสภาพลูกบอลตอนนี้สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ ทุกตอนนี้ครับดูสภาพลูกบอลดูไม่เป็นเลยครับใบบุญเล่นยังไงไม่รู้ลูกบอลแตกเลยครับ เล่นบอลจนแตกเลยครับ ดูครับดูชูงวงชูงวง
ไปเยอะ
อานุนี่ต้องวิ่งไปแย่งดูไม่ยอม ไหนไหน ดูไปไหน มานี่ อารมณ์เสียอารมณ์เสียลูกบอลแตกอารมณ์เสีย โอ้โห ดูดูดูขาหลัง ดู
ใช้ทั้งขาหน้าขาหลังนะถนัด
ดูดูลูกบอล นั่งทับเลยไหน มาเล่นนั่งทับงี้มันก็แตกสิลูก ไหน
ทับนะคะทับ
ไหนอยู่ไหนดูดูอารมณ์เสียดูสิดูสิ ไหน ดู
ไม่อยากเตะแล้ว <laughs> ไม่มีลมนะ
อารมณ์ไม่ดีลูกบอลแตก
วิ่งหาแม่เหมยแล้วนะคะ
นี่คือ
ไป
ยิงตัวที่อ่านตัวอยู่กันเจ็ด ดูเลย ยิงตัวเลย ไปแล้วไปแล้ว
แม่เหมยแม่เหมย โอ้ทำไมเร็วจังเลย
ไปแล้ววิ่งแล้วไปแล้ว
ดูนะคะโอ้
ไปแล้วไปแล้ว
วิ่งไป แม่กาลเกตเลยนะคะ
ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วไปแล้วเสียงดังฟังชัดไปแล้ว
ไปแล้วมอม เอ้าแม่เหมยลืมแม่เหมยลืมแม่เหมยไม่ไปลืมอาหาร
ไม่รู้ว่า ไม่ไปด้วย
กินอาหารดีกว่าโอ้เอาไปแล้ว
ไปแล้ว ใส่บุญเรียกทีเดียว
ใบบุญเรียกไปเลยนะคะโอ้ไม่อยู่เลยนะ นี่ความน่ารักของน้องช้างนะคะ
จะได้กะจะไม่ไปแล้วนะ ใบบุญเรียก
แม่เหมยห่วงอาหารเมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องใบบุญเรียกไปวิ่งอย่างเร็วเลย แม่กาลเกตก็ร้องเรียกอยากมาเล่นอยากให้น้องใบบุญมาเล่นด้วยนะคะ
ฟังเปียกแล้ว
เตียนลึงมือ
ครับ สวัสดีอีกครั้งนึงครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับวันนี้สนุกมากใบบุญเหยียบบอลแตกเลยครับแต่ลูกบอลเดียวแตกเลยครับน้ำหนักเยอะ เล่นนอนทับครับ อย่าลืมครับวันนี้ชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วครับเป็นคลิปสนุกๆตอนเย็นครับพาใบบุญออกกำลังกายแล้วก็พาเจเหมยลดน้ำหนักด้วยรู้สึกว่า จะเป็นฮิปโป แล้วครับแล้วก็การเกณฑ์ก็กำลังจะเป็นฮิปโปตามไปด้วยครับ ดูครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณให้การติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปของเราตอนนี้ แล้วก็อีกไม่นานครับเราจะมีช่องของ ใบบุญครับสาวน้อยมหัศจรรย์ครับไม่ใช่ใบบุญสาวน้อยมหัศจรรย์ใบบุญช้างน้อยมหัศจรรย์ไทยแลนด์ครับเดี๋ยวจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ครับเป็นช่องของใบบุญโดยตรง
ไปแล้วไปแล้วเอา ไปแล้ว
อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ครับอย่าลืมครับเดี๋ยวเข้าไปกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเริ่มเปิดช่องให้ใบบุญครับสำรองเอาไว้ ใบบุญ ช้างน้อยมหัศจรรย์ครับไทยแลนด์เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ทำอะไรไปทำอะไร ไปขี่รถปิกอัพแล้วลูก
เจิม เจิมเจิมให้หน่อย
โอ้ยเอาอีกแล้ว
<laughs>
แค่นี้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you very much for watching. Have a nice day. See you next video. สวัสดีค่ะ